สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีผู้ชมทุกทุกท่านครับผมครับ วันนี้ปลามาค่ำเลยนะครับเนาะครับพอดีมาตัวหาไอ้คมไอ้คมใส่เบ็ดนะครับไอ้คมสวัสดีครับผม
ครับ
ครับ ไอ้คมในใส่ โอ้โอ้ท่านผู้ชมครับมาแล้วครับ ไอ้คมใจเหยื่ออย่างครับนี่
เขียดครับ
เขียดครับโอ้ท่านผู้ชมครับนะครับ ปลากดกินเขียดนะครับผม โอ้ย อ่ะไอ้คมครับเอาขึ้นมาเลยครับ พอดีผมมาตัวหาไอ้คมเนาะแล้วก็ไอ้คมใส่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเนาะ ใจไปแล้วรอบแล้วเนาะไอ้เนาะ
ครับ
รอบนี้รอบที่สองนะครับอืมมาแล้วครับ
ไหนล่ะกด
ปลากดนะครับผม อันนี้รอบที่สอง รอบที่สองตัวแรกเนาะไอ้เนาะ
ครับตัวแรก
ครับพอดีไอ้คม ใจมาแล้วรอบแรกรอบแรกได้กี่ตัวไอ้ทั้งหมดหก
หกตัวครับ
หกตัวเจ็ดตัวนี่เนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเบื้องต้นนี่ก็เดี๋ยวเราขอไปรุ่นของไอ้คม ต่อไปเลยนะครับผม ไอ้ใส่กี่หลังครับนี่
เช้าเช้ากว่า
เช้าไป
เอาไป
อืม นะครับใส่สาวกว่าหลังนะครับใส่ใกล้ๆนี่นะครับเนาะ นะครับพอดีไอ้คมพัก แห้งนี้นะครับเนาะ นะครับ ผู้ชมก็ลุ้นกันไปยาวๆเลยนะครับผม ไปไปดูหลังต่อไปนะครับ หลังต่อไป ไอ้ใส่ในนาตัวครับใส่ในนาใส่ในน้ำเหมืองตัวเนาะ
ครับ
อ๋อนะครับ หลังนี้เป็นไงครับ
เก่า
หลังนี้เขียดยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่ะลุ้นหลังต่อไปครับ ฝนก็ตกนะครับเนาะวันนี้เนาะ
ตกน้อยๆแห้งลงแห้งลง
โอ้น้ำแห้งไงก็ไอ้หรือว่าได้ครับนี่ แห้งลงนะครับเนาะ เออไอ้ขอเบ็ดมันขึ้นไปบนเท่านะแปลงไงก็บอก นะครับ ได้แล้วเนาะ
มันดื้อ
เบ็ดนี้ยาวกี่เมตรเนี่ยครับไอ้นี่
สิบ
เมตรห้าสิบเนาะ ถ้าเมตรสามอย่าสั้นกว่านี้หน่อยนะ
มีท่าสิบ
ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ ไปลุ้นหลังต่อไปนะครับผม หลังนี้เป็นไงครับ
เหยื่อหมด
เหยื่อมดเออ น้ำก็ไม่ใช่นักนะครับผมเนาะ
ตื้นน้อยเดียว
ฟักฝ่ามือเนี่ยเนาะ
เอามือ
อืม ครับท่านผู้ชมครับกด ปอน้ำกับปอนักเนาะ ดูวิธีการเกี่ยวนะครับผมเกี่ยวที่กลางมันนะครับเนาะ นะครับ ปักก็ใส่ไม้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมไปลุ้นหลังต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ พอว่าจะได้เพิ่มผมก็ ใส่ยาววันนี้เลยเลยนะไอ้เนาะ หนูวะ
กับฟันตัว
กะ อ๋อผมใส่กับฟันตัวนะครับเนาะ ขวยมันอยู่นี่เนาะไอ้เนาะ เออโหหนูขวยหนูอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ครับไปรุ่นป่าก่อนนะครับผม ป่าก่อนเออน้ำแห้งอย่างก้าไอ้เนาะ
น้ำแห้งลงอ่ะ
แต่ น้ำแห้งนะครับ หลังนี้เป็นไงครับ
เยี่ยม
เขียดตาย เป็นเหยื่อก่อนนะครับ โอ้แมงก่อนนักเนาะ ลุ้นหลังต่อไปนะครับ
เก้า
มากินได้
กินละ หล่อนตัวขึ้นเอา
หมดก่อน เดินไปวงกลมง่ายหรือว่ายังไงครับนี่
หลังเนี้ย
ฮะ โอ้นะครับท่านผู้ชมครับ ป่าติดแล้วครับหลังนี้ ไหนเอาเดินขึ้นมาเลย เออน้ำแห้งน้อยเดียวไหนเนาะ
น้อยเดียวได้เนี่ย
เนาะ นะครับ อืม ในนี่แหมตวงแล้วครับผม ลืนเบ็ดเนาะ
ถ้าจะลื่นละ
เนาะ นะครับ ลืนก่อน ลืนลืนก่อน ออกได้แล้วครับ แล้วก็ลืนลึกอีกอะ ขอสำรองมาก่อน เรื่องไหมกัน
อยู่รถอยู่รถพุ่น
เออ ขอเบอร์สิบห้าอย่าครับ
ครับเบอร์สิบห้า
ตัดตัดไอ้ตัดดีกว่า ให้เอาออกยากตัด นะครับ นะครับท่านผู้ชมครับ น้ำ น้อยเดียวผมได้นะครับเนาะครับ เอาอันนี้มาไว้ ก็เตือ อ่ะอันนี้มันลื่นนะครับเนาะเราก็ต้องตัดสายนะครับเนาะ
ง่ายเหรอ
เนี่ยเสร็จที่ไหนกัน นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปรุ่น หลังต่อไปนะครับ ลุ้นหลังต่อไปนะครับผม ผมกี้ก็ได้ยินป่าตีได้เด้อ
โคตรจะว่า
เออหลังหันก้านอ่ะป่ากินแล้วนะ มันก็
นั่นนะครับ
อืมนะครับท่านผู้ชมครับอืม อืม อืมป่ากินแล้วนะครับ น้ำน้อยเดียวผมได้เนาะ อืมนะครับท่านผู้ชมครับได้ทำตรงโอ้ไปรู้ได้ แต่
รถละ
เออ เนาะโอ้ป่าโอ้ขนาดได้ อืม โอ้ถ้า จ้านี่ได้รู้แล้วเนาะ
ครับ
อ่านะครับได้ไปทำตัวละอ่า เอาไปรุ่นหลังต่อไปเลยนะครับผม
พ่อจะมันมีป่าเนาะ
เนาะ นะครับท่านผู้ชมครับ น้ำ นะครับ น้ำใสขนาดเลยนะครับ อืมแล้วก็น้อยเดียวนะครับเนี่ยสักฝ่ามือแหก้าครับเนี่ย นะครับ ดูยังครับ มันจะบ่มีป่านะครับ นะครับ แต่ก็มีป่านะครับเนาะ อ่ะเป็นรุ่นหลังต่อไปนะครับไป
ฟังผมไล่ห้าง
อ๋อ ครับเดี๋ยวไปพอแหมฟังหนึ่งนะครับเนาะ ผมสั่งใส่ไว้สองสองฟังนะครับ
โอ้น้ำน้อยๆกันนะ
เนี่ยเนี่ย
พอกัน
มันจับใส่จับใส่ตรงนี้ เปลือกมันมี
เอา
เบ็ดยาวนี่มันจะได้เปรียบหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเวลาเราใส่ในนาเข้าที่มันจะมาสูงเตือนครับเนาะ อันนี้เป็นคะน้านะครับ คะน้าเขาก็นับเข้าต้นที่หนึ่งสองสามสี่ห้าปุ่นนะครับ ครับติดไฟปุ่นนะครับ จะไปได้ไกลนะครับเนาะ คราวแรกผมตั้งสองเมตรก่อนนะ <laughs> ปุ่นนะ
แล้วเม็ดเก้าสิบเอามาอยู่
อ๋อก็ เอายาวๆนะครับยิ่งยาวยิ่ง ไปไกลนะครับ
ทำที่เดียว
ครับ ครับ ไปดูแหมชุดหนึ่งหอยคมนะครับเนาะไอ้นี่ใส่ไหนนั่นน้ำเหมืองอะ
หอม
น้ำเหมือง อันนี้ก็ ยังมีเยอะอยู่นะครับเขียดยังมีอยู่ เออ อันนี้
เหยื่อมด
เหยื่อมด
เม็ดเก้าสิบ
อันนี้เม็ดเก้าสิบอ่ะเอา ดูต่างใส่แต่เนาะเม็ดเก้าสิบนี่ หลังนี้ก็บติด
สอง หลังนี้
หมดแล้วไงหมดแล้วเนาะ
หลังนี้ครับ เดี๋ยวอยู่นี่หลังต้นเนี่ยกูนึงนะ
ฮะ โอ้ปุ่นนะเดินข้ามเลยนะ โอ้ไป ในน้ำเหมืองหมดแล้วนะครับ ต่อไปในน้านะครับ
เอาหลุมเลย
อืม
เอาหลุมนั่น
อ๋อดูนี่ไง คุยนูนี่แหละ มีมีมีพูดกี่หลัง
มาได้ยัง
มีพูดหนึ่งหลังนะครับ
เดียว
โอเคนะครับผม หลังนี้นะครับ
รถตะก้า
อืม
รถ
เออ
ปูติดอยู่
อืม
ติดปู
เออปูติดเออนั่นเตะ
ก็ว่าป่า
หมดแล้วไปไหน
เดี๋ยวอยู่สามหลัง
หลังนั้นป่าติดก่อนมันใช่กะ โอ้ เดี๋ยว อ๋อเขามา หลังนี้เป็นไงครับ คุณผู้ชม โอ้ยคมอันนี้ป่าติดไอ้เนาะ ครับ โอ้หลังนี้ป่าติดนะครับ เดี๋ยวให้คมมาเอานะครับเดี๋ยวคมปีนเหยื่อก่อน ปีนเหยื่อหลังปุ้นก่อนนะครับ หลังนี้ป่าติดแล้วนะครับ
ติดนะ
แม่นติดละไอ้ ปลาลิม อืมมาได้แหมตวงแล้วครับผม อืมนี่กันเนาะ
เกือบลุดนะ
หลุดหมอให้มาให้ทั้งนั้นเนาะ
หมอหมออยู่
เนาะ หมอหมอหมอ
ใส่งาม
บลินเบิดก็ยังแค้นเนาะอ่านะครับ แหมตวงละนั่นนี่แหนมหลังไว้ คุณกะ
ข้างหน้าครับ
คุณหลังสุดท้ายกะ
หลังใต้สองหลัง
ฮะ
เดี๋ยวแหมสองหลังหมดละ
อ๋อเดี๋ยวสองหลังนะครับอ่ะเดี๋ยวผม ลองไปพอใจได้คมแล้ว คมมาเหลือสองหลังนะครับ เออคม อันนี้ติดอยู่ แล้วถ้าจะตายละ นะครับ ป่าติดอยู่นะครับ ถ้าจะเมินลำไปแหกก้านี่ นั่นนี่แหมหลังหอยคมเนาะ นี่หลังสุดท้ายหน่อยเนาะ หลังสุดท้ายนี่บัดติด ขอเบ็ดอยู่ลง บนบุญละ แต่หลังนี้เออมันตายที่เหรอ นะครับ อืมได้นี่แหมตวงแล้วครับ
เออน้อยเดียว
ว่าตัวน้อยนะครับ
นี่ก็บ่ได้
ก็ทอดล้ำอยู่เนาะ
น้ำโยตาแห้ง
อืม มันเนาะตายแห้งล้ำอยู่อ่ะนะครับ ไม่ก่อนอันนี้ลองสุดท้ายหน่อยเนาะหลังขั้นหลังสุดท้ายเนาะ
นี่ครับได้แล้ว
อ่านะครับ
เหยื่อหมด
เดี๋ยวหมดครับ ก็เดี๋ยวเราไป สรุปของ ไอ้คมครับเนาะ
ครับ
ทั้งรอบแรกและรอบสองเนาะ
ครับ
พอดีรอบแรกผมไม่ได้ทายสักคำนะครับเนาะพอดี มาตันไอ้คมนะครับเนาะไอ้คมก็ ไปใจก่อนแล้วนะครับเนาะมาตันแค่รอบที่สองนะครับ รอบแรกไอ้คมว่าได้นักขนาดนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานของไอ้คมรอบแรกนะครับท่านผู้ชมครับ ครับอันนี้มาสรุป รอบที่ สองของไอ้คมนะครับเนาะอันนี้รอบแรกนะเนาะปาดโถท่านผู้ชมครับ
โอเค
หันให้กัน นะครับโอ้โหตัวชิ้นใหญ่นะครับ นะครับ มาดูรอบนี้นะครับ เนี่ยกำผมกำดูรอบนี้นะครับ อืม
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สามตัวละ
สี่
สี่ตัวสุดท้าย ตัวใหญ่หน่อย
ง่ายหน่อย
<laughs> ห้าตัว
ห้า ห้าตัว
โอ้นะครับห้าตัว ก่อนหน้านี้ได้กี่ตัวไอ้
หกตัว
หกตัวเจ็ดตัวนี่เนาะนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
โอ
พอ้ได้คนอยู่
ก็ ก็นี่กับ กี่โลฮะ เกือบไปสองโลแล้วกันเนาะ
สองโล ประมาณนั้นครับ
เนาะ นะครับนักขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวไปรอบไงมีรอบสามก่อน
กลับมาก่อนพอก่อน
พอกันนะครับเนาะอ่ะนะครับผลงานของไอคมนะครับครับ ก็เดี๋ยวรุ่น รุ่นถ้าบ่รอบแหมรอบก็รอบมาเจ้าเลยนะครับเนาะ ครับ ครับสวัสดีตอนเช้าครับผม ครับเดี๋ยวมา เก็บเบ็ดของไอคมเลยนะครับโอ้หลังนี้เป็นไงครับติดก่อน
รถเนี่ย
เออรุด
คืนผลลัพธ์อย่างเดียว
เนาะ
แต่มันใจคืนปะทุกเหมาะอยู่
อ่าแต่คืนเขาก็ ไม่ได้ใจนะไอคมเนาะรับ
รับ อิด
<laughs> ยิดหนอนอย่างเดียวนะครับ
เที่ยงปลายแล้ว
เนาะ อ่ะไปครับเป็นรุ่นหอยคมแฮมนะครับ นี่เป็นไรครับ อย่างนี้มันลึง อ่ะรุ่นหลังต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับผม มืดฝนมาเหมาะนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ต่อไปหลังหน้านี่นะครับผม แต่ขึ้นฝนตกอยู่น้อยคมเนาะ
ตก
ครับ
ตกไว้ ตกนัก
หลังต่อไปนะครับ หลังต่อไปใส่ไหนครับ คุณกาย โก้งเหรอ เหยื่อมดกะ อ่ะหลังคุณเหยื่อมดนะครับ ต่อไป หลังตังเพนะครับ ข้างฝั่งนี่มีไอ้มีกะ มีกะคันกลางนี่มันก็ครับ มีแต่คันกลางนี่นะครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ขนาดฝนตกนะครับ
มาขึ้นฝนตกในนะ
เนาะ ฝนตกก็น้ำ น้ำแห้งนะครับเนาะ เดี๋ยวรุ่น หลังต่อไปนะครับ
มด
อันนี้เหยื่อมดนะครับ ต่อไป หลังนี้เหยื่อยังมีอยู่เหมือนเดิม ไม่กินเนาะ ดูหนังหน้าพุ่นนะครับ เออหลังพุ่นปลากินยังไง ไม่เนาะเจ๊กะ ดูปลาออกผมได้
เอาไหม
เออ
เออ
หลังนี้ก็ปลากินนะครับ ปลาออกผมได้มันก็จะ อืม
เหยื่อมด
เหยื่อมด
โอ้ปลาปลา
โหกินก่ะปลาอืมนี่ครับท่านผู้ชมค้รับ
นี่จ้า โอ ก็เออ
โอ้นิ่มผิวได้ โอ้โห อืมนะครับ อืมนี่เหรอแต่
ก็ว่าเนี่ย เริ่มบ่ได้เนาะ
เออ ตะกี้พอครับ
บ่มีอย่างสักอย่าง
เนาะ มันก็ปลามันติดนะครับเนาะเนี่ยครับติดแล้วครับหนึ่งตัว
เออแม่น หนึ่งแต้ม
<laughs> หนึ่งแต้ม เมื่อเช้านี้แต้มแรกนะครับ ดึงเนาะดึงกัน
หมดเลยนะ
ทำดึงไงแค่น้อยเนาะ มาแล้วครับแต้มแรก
เจ้านี้ ก็ยังบ่มีหยังเนาะโอ้
เนาะ ก็ผมว่าเอ๊ะพอก็ป่าออกเออก็ป่ากินเนี่ยนะ พอนิ่มผิวเดียว
นิ่มอะ
อ่ะไป ลุ้นหลังแฮม ต่อไปแฮมนะครับ หลังนี้เป็นไงครับ
ยิงเขา
เเหยื่ออยู่เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ หลังนั้นเห็นกี่หลังไอ้
หลังเดี๋ยวมัน หมดแล้ว
อ่ามีนี่หลังนะครับเนาะแล้วก็มีพุดหลังนะครับสำหรับโซนนี้เนาะไอ้เนาะ
เอาตัวนี้ละ
เดี๋ยวเราไปดูโซนเนาะครับเนาะ
โจน
ครับ หลังสุดท้ายละหลังหันนะครับเนาะป่าบกิน เขียดยังอยู่เหมือนเดิมครับ ครับ
พูดก่อนนะ พูดก่อนนะ
ครับ อ่ะอันนี้เรามาดูจุดที่สองนะครับผม หลังนี้เป็นไงครับ
ตามไปเลยเนาะ
ฮะครับ
ตามเลย
ครับ
เนาะ
ลวดลวดลวดไปเลยไอ้
ลุดเลย
กินนะครับหลังนี้ เดี๋ยวใจลวดเดียวเลยก็ได้ครับไอ้ ครับ แล้วก็เดี๋ยวร้อน ร้อนปิ๊กที่หลังเนาะ ดูลวดเดี๋ยวกันไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ปิ๊กมาอยู่อย่างหรือว่าไง
กลับมาอยู่ เดี๋ยวจะมาอย่าเกาเนี่ยเส้นเกาเนี่ย
อ๋อโอเคไป รุ่นของไอ้คมตอนเลยนะครับผม เพราะว่าจะได้เพิ่มก็เออหลังนี้ก็ เขียดอยู่เหมือนเดิมนะครับ หลังต่อไปนะครับ
เยอะหมด
อันนี้เหยื่อมดนะครับ อืม อันนั้นอย่างงูก็ใช่ก็ งูท่ากินนั่นแล้วก็ปะ
หนูคุดเมื่อคืนนี่ใหญ่มานั้น
โอ้
แป๊บเมื่อคืนนั้นมันมีเวลาเที่ย
นี่ขวยหนูนะครับท่านผู้ชมครับ ใหญ่ขนาดเลยนะครับเนาะ ขวยมันอ่ะ ไปรุ่นป่าต่อนะครับ
เรา
หลังนี้เขียดอยู่เหมือนเดิมนะครับ
อยู่เหมือนเดิม
หลังนี้อยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับ โอ้มาเจ้านี่จะได้ เพิ่มแหมกอนะครับผมได้ไปละหนึ่งตัวเนาะ อย่างนี้แล้วครับ นี่เขียดอยู่เหมือนเดิม
เฮ็ดอยู่
อืมเขียดอยู่เหมือนเดิมเนาะ เผื่อเดี๋ยววนพลิกมามันก็มันกินมูนะครับเนาะ
เข้าอยู่
นั่นนะครับ
โอ้
โอ้
หลังดู
โอ้พอหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ปลายเบ็ดโค้งอยู่หลุมบุละ
รุดนั่นนั่น
รุดไงครับ อื
อืม
มรุด
เอา
ติดสกรรมเนาะ เดี๋ยวพลิกเดี๋ยวไก่พลิกมาเก็บเบ็ดนะครับ หลังนี้เป็นไงครับอยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นะครับ หลังนี้นะครับ
เหมือนเดิม
หลังนี้ยังไปกินเตือนนะครับ อยู่เหมือนเดิม มีมีพูดกี่หลังครับ
เดี๋ยว
พูดหลังเดียวนะครับไกลๆนานนะครับเนาะ ตัวเก็บมาเลย หลังเดียวได้ยังเอ้ยอย่างก็ เก็บมาเลยก็ได้ครับ
เงินว่าปลากินเบ็ดน้ำเงิน
เนาะ
ตัวใจอยู่
หลังหน้ามากินนะครับอ่ะไปดูหลังหน้านะครับ หลังหน้าปุ้นเป็นไดยะพ่องนะครับ
ห้าสิบแต้ม
<laughs> ว่าจะได้เพิ่มก่อนนะครับ หลังต่อไปหลังต่อไปหลังนี้
เก้า
เขียดยังอยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับ นะครับ หลังต่อไปนะครับ หลังต่อไปหลังต่อไป ตั้งได้ครับ ปุ่น นก
โอ้คิดดูนี่
เอา หลังนี้นะครับโอ้ท่านผู้ชมครับ
ปลานี่นะนี่นะบนไฟป้องของตัว
เออเนาะ นะครับ
ตึงมัน เคยน้ำตื้นแล้ว
เออนะครับเนาะ อยู่บนบกนะครับอยู่ในน้ำสักกำนะครับ อ่ะผมเก็บเลยครับ เออนะครับ เห็นหนึ่งตัวนะครับ
หนึ่งแต้ม จะรุดอะไรนะ
เนาะ เอาไว้เมื่อนี่รุดนะครับ ตัวมันพอใหญ่เนาะถ้าได้ตัวใหญ่ๆแค่นั้นเนาะ
มันละ
แห้งดีอยู่นะโอ้รุดพอดีกันใช่กะ
รุดพอดี
เออ นะครับรุดพอดี ตัวที่สองนะครับ น้ำมันแห้งขนาดนั้นครับเนาะ
ปลานี่นะ
เนาะ
ที่หาไปตัว
ครับ น้ำน้อยก็มีป่าอยู่นะครับ เริ่มกี่หลังครับ
สองหลัง
หลังหน้านี้
แล้วก็โป่งนะ
หลังหน้านี้ เบ็ดโก้งนะครับ ที่เกิดผม
รถ
เออเกี่ยวหญ้าอะไร
ยาว
อืม หลังนี้บัติดสกรรมนะครับ หลังต่อไปนะครับผม หลังนั้นนี่เป็นไงครับ
ๆหลังเก้าหมดแล้ว
เหยื่ออยู่ยังเก่าอยู่หมดแล้วครับ
หมดนะครับผม
อ๋อหลังสุดท้ายแล้วนะไอ้คมเนาะ
ได้แล้ว
ครับ
<laughs> สิบกว่าเช้าหลัง
อัน <laughs> ครับ รอบเจ้านี่ก็ได้สองตัวนะคมเนาะครับเดี๋ยวเขา
ครับสองตัวครับ
เดี๋ยวเขาไปสรุปผลงานของไอ้คมที่ภาคปุ่นกับเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับ
ครับอันนี้มาสรุปผลงานของไอ้คมนะครับเนาะว่าจะได้กี่กิโลเนาะไอ้คมเนาะ เดี๋ยวเอาของไอ้คมก่อนนะครับ ยกพอแล้วครับ ได้สองโลซีกระชังนี่นักกี่ขีดครับไอ้นี่
วันห้าขีดผมนะ
ประมาณสักสามสี่ขีดนี่ก็เบาเนี่ยครับเนาะเนี่ย
ประมาณเนี้ย
นะครับ
สี่ขีด
ของนี่ของไอ้คมน่าจะได้อยู่ที่ประมาณสองกิโลได้อยู่นะครับเนาะ นะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ค่อยชัดเนาะ นะครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่นะคมเนาะนะครับครับก็
ได้อยู่
คลิปนี้ก็ขอบคุณไอ้คมนะครับไอ้คมเนอร์ครับ
ครับผม ครับผมครับ
ครับก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านตัวนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดไลค์กดแชร์เด้อ
เป็นกำลังใจให้กันตัวนะครับเนาะเดี๋ยวทริปหน้าเที่ยวหน้าจะไปไหนก็ฝากติดตามกันนะครับนะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ